คนเกิดวันพุธอยากให้ดวงเรื่องงานปัญญาและคำพูดไหลลื่น จานนี้แหละข้าวผัดหมูโหระพา เมนูเรียกพลังสติเสริมโชค กินแล้วไม่ใช่แค่หอมนะคะ แต่ดวงขึ้นแบบเงียบๆเลยล่ะ
เริ่มจากผัดกระเทียมให้หอมให้พลังใจเราตื่นขึ้นมาด้วยหมูสับละเอียดสื่อถึงความอ่อนโยนแต่มีพลัง
ตาม
ใส่ไข่ลงไปให้ชีวิตสมดุลนุ่มในเข้มข้นข้างนอกนะคะ แล้วก็ตามด้วยข้าวสวยร่วนๆกลิ่นหอมติดกระทะหอมหอมปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวและซอสหอยนางรมค่ะ
คะ
แล้วผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีให้ข้าวร่วนแบบนี้นะคะ เราจะปิดท้ายด้วยพริกจินดาและใบโหระพาพลังแห่งเสน่ห์และความเมตตาสีเขียวคือสีของวันพุธไม่ต้องจุดธูปก็เรียกโชคได้จากกระทะใบนี้
สี
เสิร์ฟร้อนๆกับไข่ดาวกรอบๆจะกินก่อนประชุมหรือก่อนเจอลูกค้ารับรองว่าปังคำพูดคือพลังและอาหารคือยันที่กินได้ข้าวผัดหมูโหระพาจึงเป็นเมนูเสริมดวงของคนเกิดวันพุธจ้า
เพราะ